One News ตรงไปตรงมา
ครับ
เลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นการสำรวจล่าสุดจากทางสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับไปสำรวจความเห็นของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องความเป็นห่วงวิตกกังวลของคนไทยณวันนี้นะฮะสอบถามประชาชนทั่วประเทศตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับพบว่าความเป็นห่วงวิตกกังวลในด้านการเมืองนะครับประชาชนเป็นห่วงมากที่สุดร้อยละ 85.57 ก็คือเรื่องการบริหารประเทศของรัฐบาลและก็เสถียรภาพทางการเมืองนะฮะเรื่องสำคัญที่เป็นห่วงก็ทั้งเรื่องของภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นหรือว่าสถานการณ์อย่างเช่นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่ย่านพารากอนนะครับรองลงมาก็คือร้อยละ 78.55 เป็นห่วงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งมองไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคต หรือว่าถ้าหากมีกลุ่มที่ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญในอนาคตก็เกรงว่าจะเป็นปัญหาคนก็เลยเป็นห่วงนะครับแล้วก็ร้อยละ 73.05 เป็นห่วงเรื่องความทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งความแตกแยกของนักการเมืองที่จะเรื้อรังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ส่วนในด้านสังคมนะครับ ประชาชนเป็นห่วงและวิตกกังวลมากที่สุดร้อยละ 83.25 ก็คือภัยสังคมอาชญากรรมต่างๆปล้นฆ่าข่มขืนเพราะว่าเห็นข่าวทุกวันแล้วก็เป็นห่วงว่าแนวโน้มจะรุนแรงมากขึ้นรองลงมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมของวัยรุ่นและเยาวชนติดเพื่อนมั่วสุมไม่สนใจการเรียนติดยาเสพติดแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยยึดติดวัตถุนิยมติดเทคโนโลยีนี่นะฮะที่คนเป็นห่วงนะครับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ต่างให้ความสำคัญเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นในช่วงนี้นะครับด้านของเศรษฐกิจครับ ประชาชนเป็นห่วงและวิตกกังวลด้านเศรษฐกิจร้อยละ 88.92 ก็คือเรื่องของของแพงสินค้าและบริการต่างๆขึ้นราคาทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระหนักขึ้นส่งผลต่อการดำรงชีวิตโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ตามมาด้วยเป็นห่วงเรื่องของการจ้างงานเงินเดือนสวัสดิการการว่างงานนะฮะแล้วก็เรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าน้ำค่าไฟก๊าซหุงต้มที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่เพิ่มขึ้น ถามว่าใครหรือว่าหน่วยงานใดที่ประชาชนคิดว่าจะแก้ไขปัญหาความวิตกกังวลความเป็นห่วงในครั้งนี้ได้มากที่สุด ร้อยละ 87 บอกตรงกันเลยนะครับว่าก็คือนายกรัฐมนตรีนะฮะตามมาด้วยคสช.และทหารแล้วก็เป็นทุกคนทุกฝ่ายที่ต้องร่วมมือกัน จะเห็นว่าเรื่องของสินค้าราคาแพงของแพงนี่คนเป็นห่วงนะครับล่าสุดนะครับทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับได้จัดธงฟ้าสู่ชุมชนนะฮะปกติธงฟ้าจะไปอยู่ตามจุดต่างๆศูนย์การค้าต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ทดลองนำร่องจัดธงฟ้าสู่ชุมชน100 คันออกไปทั่วพื้นที่กรุงเทพ50 จุดนะครับก็ตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จะมีแบบนี้ ไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์และจะมีการประเมินผลนะครับถ้าได้ผลดีก็จะทำแบบนี้ทั่วประเทศก็คือธงฟ้าจะเป็นรถแล้วก็วิ่งไปตามชุมชนต่างๆให้เข้าถึงประชาชนให้มากขึ้นจะได้สินค้าที่ราคาถูกแล้วก็ซื้อหากันได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวลองฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปกำกับดูแลราคาสินค้าเพื่อไม่ให้ราคานี้สูงเกินกว่าความสมควรที่มันจะเป็นไปนะครับ อีกอันหนึ่งเราก็มีธงฟ้าที่ประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเดินทางไปทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ปีนี้เนี่ยเราทำร่วมพัน ครั้งนะครับที่เตรียมแผนไว้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเพิ่มเติมเข้าไป ก็คือว่าวันนี้เราเคลื่อนที่นะครับ เราใช้รถขนาดเล็กเพื่อที่จะสามารถเคลื่อนที่เข้าไปหาในแหล่งชุมชน ได้ในทุกๆพื้นที่นะครับ เราประเมินแล้วนะครับว่า เรื่องของการทำธงฟ้าเคลื่อนที่นี้จะช่วยเหลือประชาชนได้นะครับ อย่างน้อยก็จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่จะไปซื้อ สินค้านะครับตามที่กำหนดไว้ตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ไม่น้อยกว่า 30 ล้านในเฉพาะกรุงเทพมหานครนี้เท่านั้นนะครับลดรายจ่ายของประชาชนลงได้ครับ
ก็
ใน
รถธงฟ้าสู่ชุมชนผมขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะฮะจะวิ่งตั้งแต่กลางเดือนกุมภาไปถึงเดือนมีนาคม
ค่ะ ครับเลยนะคะ อ๋อเริ่ม
ในกรุงเทพ
กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้
ฮะ ถึงมีนาคมถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพแล้วเห็นรถธงฟ้าไปหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อของได้เลย
ครับ
แล้วถ้าได้ผลดีเดี๋ยวเขาเอาทั่วประเทศเลย
ค่ะก็
ครับ
ขยายขึ้นไปนะคะก็เป็นการ
ครับ
ครับ
ช่วยเศรษฐกิจของชุมชนของชาวบ้านด้วยนะคะ
ครับ
ในช่วง
One News ตรงไปตรงมา